ครับสวัสดีครับจากร้านมิงเลสนะครับผมวันนี้จะมารีวิว Keyless Start นะครับผมติดตั้งใน Mercedes-Benz E350e นะครับผมหรือ W213 นะครับผมคันนี้นะครับผม นะครับ ครับ คันนี้ได้ติดระบบ รีโมทตรงรุ่นแล้วก็ผ่านแอปมือถือนะครับผม เรามาดูฟังก์ชันแรกครับเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกนอกรถรถล็อกนะครับผมตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผมเดินเข้าไปในรถครับรถจะคลายล็อกนะครับผม ครับสังเกตจากหูกระจกที่กางออกนะครับอันนี้รถคลายล็อกแล้วนะครับผม จะเดินออกนอกรถนะครับผมรถจะทำการล็อกให้อัตโนมัติครับผม ครับ อันนี้รถล็อกแล้วนะครับผมสังเกตจากหูกระจกที่พับเข้านะครับผม ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทด้วยแอปนะครับกดสั่งสตาร์ทครับผม สังเกตจากไฟ daylight นะครับผม และไฟใหญ่ที่ทำงานนะครับผมตอนนี้รถสตาร์ทแล้วนะครับผม คันนี้เงียบมากๆครับเพราะว่าเป็นไฮบริดนะครับผม ต่อมาผมจะสั่งดับนะครับผมกดสั่งดับครับ รถได้ทำการดับแล้วนะครับผมสังเกตได้จากไฟใหญ่ที่ดับลงนะครับผม แล้วรถก็ล็อกนะครับ ครับต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทตรงรุ่นนะครับ อันนี้รถล็อกอยู่นะครับผม นะครับ กดสั่งสตาร์ทครับ คันนี้เป็นไฮบริดนะครับผมเวลาสตาร์ทเครื่องจะเงียบมากนะครับผมสังเกตได้จากไฟต่ำที่ขึ้นมานะครับผมตอนนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมผมจะดับนะครับผมกดสั่งดับครับผม สังเกตจากไฟต่ำที่ดับลงไปนะครับผมตอนนี้รถได้ทำการดับแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูการใช้ปุ่มสตาร์ทนะครับตอนนี้เป็นปุ่มสตาร์ท original โรงงานนะครับผม นะครับ กดหนึ่งทีนะครับผมจะเป็นไฟ ACC นะครับ กดอีกหนึ่งทีนะครับจะเป็นไฟ on ครับหน้าปัดทำงานนะครับผม กดอีกหนึ่งทีจะเป็นการดับครับผม นะครับ วิธีสตาร์ทครับผมเหยียบเบรกครับผมเหยียบที่เบรกนะครับกดปุ่มสตาร์ท รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมสังเกตได้จากรอบนะครับผม นะครับ แอร์ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะทำการดับเครื่องยนต์นะครับผม โดยการกดที่ปุ่มสตาร์ทได้เลย รถได้ทำการดับแล้วนะครับ ครับต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการใช้รีโมทในขณะรถสตาร์ทนะครับผมตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับสังเกตจากคำว่า ready นะครับผม นะครับเรามาดูที่ปุ่ม central lock ครับผม นะครับใช้รีโมทเดิมในการกดครับผม กดล็อกครับ นะครับ นะครับกดคลายล็อกแล้วนะครับผม กดล็อกครับ กดคลายล็อกครับผม นะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูที่ตัว แอปกันบ้างนะครับผม มาดูที่ตัวแอปกันนะครับ เรากด ที่ ล็อกนะครับผมกดล็อกครับ นะครับทำการล็อกให้แล้วนะครับผมต่อมากดคลายล็อกครับผม ทำการคลายล็อกให้นะครับผมฟังก์ชันนี้สะดวกสบายมากครับผมสำหรับมีผู้โดยสาร อยู่ในรถนะครับผมให้เขานั่งตากแอร์เย็นๆนะครับผมผมจะสาธิตให้ดูนะครับผม จะลงจากรถนะครับผม นะครับอันนี้ลงจากรถนะครับรถสตาร์ทอยู่นะครับผม เมื่อลงจากรถแล้วนะครับผม เราสามารถกดที่รีโมทได้เลยครับ นะครับนี่ครับ ปุ่มเซ็นทรัลล็อกจะล็อกลงไปนะครับผมเราก็สามารถไปทำธุระได้เลย นะครับ ครับเมื่อเราทำธุระเสร็จนะครับผมเข้ามาที่รถนะครับผม นะครับรถยังล็อกอยู่นะครับผมกดคลายล็อกไว้ครับผม นะครับคลายล็อกแล้วนะครับผมสามารถขับต่อได้เลยครับ ครับต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการเปิดฝาท้ายกันนะครับผม นะครับ กดเปิดฝาท้ายครับผม นะครับฝาท้ายได้ทำการเปิดแล้วนะครับผม กดปิดก่อนครับ นะครับผมเราจะเปิด ฝาท้ายด้วยแอปนะครับกดเปิดฝาท้ายครับผม ฝาท้ายได้ทำการเปิดขึ้นแล้วนะครับ ครับต่อมานะครับผมเรามาดูระบบการ safety นะครับตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผมสังเกตได้จากหูกระจกที่พับนะครับผมเกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะนะครับโดยไม่ผ่านรีโมทนะครับผม เกิดการทุบกระจกนะครับผม รถเปิดได้นะครับผม ลอง มาดูที่ปุ่มสตาร์ทครับ กดปุ่มสตาร์ทครับผม นะครับ ไฟ ไม่จ่ายนะครับผม ลองเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับผม นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทไฟก็ไม่จ่ายนะครับผมไม่ขึ้น ready นะครับผม นะครับ อันนี้ได้ทำการตัดสตาร์ทให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับต่อมานะครับผมเรามาดูหน้าตาของแอปนะครับมีล็อกคลายล็อกเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็สั่งสตาร์ทนะครับผม สามารถเช็ค GPS ได้นะครับเพียงเข้าไปที่ตัว GPS นะครับแล้วจะลิงก์กับ Google โดยตรงนะครับผม นะครับ ผมจะกด ล็อกครับผม รถทำการล็อกแล้วนะครับ กดคลายล็อกครับผม กดคลายล็อกหูกระจกจะกลางนะครับผม กดล็อกครับผม นะครับ เราได้ทำการล็อกแล้วนะครับ